วันนี้มีขลุ่ยกุ้งของว่างอร่อยหยิบเพลิน มาดูวิธีทำกัน เตรียมกุ้งสดแกะเปลือก ดึงหางออก และเก็บหางไว้ก่อน แล้วเอาไม้จิ้มฟันดึงเส้นดำออกด้วยค่ะ และนี่หางกุ้งที่เราเก็บไว้ ต่อมาก็โขลกสามเกลอ โขลกพริกไทยให้ละเอียดก่อน ตามด้วยกระเทียมรากผักชี และตักพักไว้ก่อน กลับมาที่กุ้งที่เราแกะไว้ หั่นเป็นชิ้นเล็กและสับให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่สามเกลอลงไป แล้วปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวตราภูเขาทอง ใส่น้ำตาลเล็กน้อยและน้ำมันงา ผสมให้เข้ากันดี ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเปล่า สำหรับทาแผ่นปอเปี๊ยะ และแผ่นปอเปี๊ยะเราจะแบ่งครึ่ง เอากุ้งปรุงรสใส่ในถุงแกง ตัดก้นถุงและบีบลงแผ่นปอเปี๊ยะ พับทั้งสองข้าง แล้ววางหางกุ้งตรงด้านขวา ม้วนไปถึงตรงปลาย ทาน้ำแป้งปิดแผ่นก็เสร็จแล้ว ทำไปเพลินๆก็ได้มาหนึ่งจานใหญ่ ทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดใช้ไฟกลาง เขาก็จะกรอบตรงเหมือนขลุ่ย ถึงได้ชื่อว่าขลุ่ยกุ้ง วันเกิดเพื่อนที่ผ่านมา ชวนกันไปนั่งร้านฟังเพลง ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง สั่งขลุ่ยกุ้งมาสี่จาน ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่จริงๆ และน้ำจิ้มก็ง่ายมาก แค่ซอสพริกเผ็ดน้อยตราภูเขาทองขวดเดียวเลย ความเผ็ดที่ใครๆก็กินได้ หักขลุ่ยกุ้งให้ดูข้างในค่ะ กรอบนอก ไส้กุ้งหอมๆ จิ้มซอสพริกเผ็ดน้อยไปเลยฉ่ำๆ อร่อยมากค่ะ